กำลังสอนให้เก็บ โอ้เจ้าเอ๋ย เขาเล่น เจ เจ more Not no. Come on. แม่บอกเลยน่าเปอร์เซ็นเดี๋ยวเถอะ Come on Jaden pick. No. อยู่นิสัยไม่ดีมาก แม่ไม่ชอบ Take this one first. อย่าให้ อยู่ในไหลอย่าให้อยู่ในไหลอย่าให้โดยเด็ดขาด ไปลูกไป นี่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 ว้าวอยู่ในไหลห้ามฮ้องไห้ห้ามมีเสียงเออเอออะอะห้ามโดยเด็ดขาด มันสิปลิว สวัสดีครับหรือยัง สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับพี่พี่ไหน อันนี้อะไรอะลูก อันนี้อย่าง What this one? โอ้ยหนังสือ อันนี้ม้าถูกต้อง เห็นม้าเขาบอกม้า อันนี้ม้าถูกต้อง ไหน ไหนม้าอยู่ไหน ม้าอยู่ไหนลูกม้าอยู่ไหน โอ้ม้าอยู่อันนี้ โอ้
ม้า
ม้าถูกต้องครับพี่พี่โอ้โอ้อันนี้ม้าถูกต้องครับ Where is the dog? The dog, where is the dog? The dog, not this one, other one. The dog is this one. Yeah, where?
ม้า
ไหนลูก This one what? Dog. Say dog.
บ๊อบ
Dog. เออ ถูกต้อง dog.
บ๊อบ
Dog.
ไม่
What this one? <gasps> This one is meow. Yeah, it's cat. It's meow. Yeah. Say cat.
บ๊อบ
มามามากับแม่มึงนี่มามึงนี่มามึงเออ Cat. What this one? โอ้โหเจ็บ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  It's a chick. Say เว้าได้บ่ Chick.
เขาทำเสียงปิ๊บปิ๊บปิ๊บ จิ๊บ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  อ่ะ come on, say จิ๊บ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 เฮ็ดเสียงจิ๊บจิ๊บจิ๊บตามคุณเจ้าเอ๋ย What this one? This is cat. It's meow. ก็ตามเสียงตามปิ๊บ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  จิ๊บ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  เย้ จิ๊บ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  เฮ็ดเสียงตามมือเจ้าเอ้ย What this one? Oh, ant. Ant. Say ant. Ant. Yeah. What this one? What this one? Oh. Butterfly. Butterfly. How the butterfly say? How? เออ This is the ladybug. แมงเต่าทอง Ladybug. Yeah? Yeah. What is color? Red and black. Red, black. Yes, black. Black. And this one is what? It's a pig. How the pig do the sound? Yeah? ขอ100,000ใจให้เจเดนหน่อยได้ไหมครับ This is chick. Chip, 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 chip. How to do? How?
Mommy.
This one, meow. Meow. Meow.
Cat ใส่ cat cat cat
แมวแมว
แมวแมว Cat เขาชอบตัวนี้มากพี่ๆเขาชอบไอตัวลูกไก่จิ๊บจิ๊บอ่ะจิ๊บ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  เก่งจังเลยทำเสียง จิก ว้าวเจเดนเก่งไหมครับพี่ๆสวัสดีค่ะ ไอสติ๊ก ไปส่งลูกกลับมาแล้วก็นอนต่อ This is what? This is dog. Say dog. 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 อันนี้อะไรลูกอันนี้อย่างนี้ This อันนี้อะไรครับพี่ๆ What this one?
หมา
หมาถูกต้องลูกหมา This is what? โม โม โค งัว Cow อุยเจ้าเอ๋ย Hi สวัสดีทุกคนนะคะ เจเดนน่ารักมาก คุณดวงจันทร์สีน้ำเงินขอบคุณนะคะ เจเดนหนาวเหน็บวันนี้ไม่หนาวนะคะ ที่กรุงเทพไม่หนาวนะคะ